พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Gundam Breaker ภาค 4 ครับ เกมแนวแอคชั่นขับกันดั้มลงไปต่อสู้ในโลกเสมือนจริงครับ เล่นได้ทั้งคนเดียวหรือว่าชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันด้วยก็ได้ครับ แต่ว่าไม่มี PVP อะไรกันแบบนั้นนะ จะบอกว่าเป็นกันดั้มก็ไม่เชิงนะ คือมันเป็นกันพลามากกว่าครับ ก็คือเป็นของเล่นเนี่ยแหละครับที่เราต่อกันนะ จุดเด่นของ Gundam Breaker ก็คือเราสามารถตกแต่งกันดั้มของเราได้ค่อนข้างหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวตัวแขนขาอาวุธอะไรพวกเนี้ยเราสามารถใช้ชิ้นส่วนของกันดั้มที่มีในเกมได้เลย ซึ่งเขาบอกว่ามีเป็นร้อยๆตัวเลยนะในเกมนี้ ที่เด็ดอีกอย่างคือเราสามารถเอากันดั้มของเรานะมาจัดวางองค์ประกอบลอกเลียนแบบในอนิเมะหรือจะคิด story ใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ทำได้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเลือกภารกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เสมอนะครับ มันก็จะมีจุดหลายหลายอันที่สำคัญ อย่างเช่นน้องหมีสีฟ้าตรงนี้ครับ จะทำให้เราสามารถเจอผู้เล่นอื่นได้ด้วยนะครับผม ทีนี้หันกลับมาด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นหมีอยู่ 2 สีนะครับ คุยกับหมีสีแดงก่อนก็ได้ครับ อันนี้คือจะเป็นภารกิจช่วงต้นเลยท่านผู้ชมต้องทำ quest เนื้อเรื่องก่อนนั่นเองครับ ก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าระบบมันจะเปิดมากขึ้นครับ ช่วงต้นก็จะมี quest อันนี้สรุปสั้นๆเลยท่านผู้ชมดูก่อนว่าท่านผู้ชมอยากจะได้ชิ้นส่วนของตัวไหนก็ไปฟาร์มหาที่ด่านนั้นได้เลยครับ และถ้าเกิดเราเคยฟาร์มมาแล้วเขาจะมีบอกเลยนะว่าในด่านนี้มันเจอตัวอะไรบ้างครับ แล้วเราก็สู้ให้ชนะก็จะได้รับชิ้นส่วนพวกนี้มาด้วย ส่วนอีกโหมดหนึ่งจะเป็นการล่าค่าหัว ในโหมดนี้เขาจะให้เราเลือกกันดั้มทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ และก็ให้เลือกผู้ช่วยด้วย 2 คนนะครับ แล้วแต่เราเลยว่าจะพาใครมาช่วยในการต่อสู้นะครับ จะเป็นการต่อสู้แบบ 3v3 ครับ และโหมดนี้ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราจะเห็นโมเดลแบบแปลกประหลาดเต็มไปหมดเลย ซึ่งเขามีบอกนะครับว่าแต่ละส่วนที่เขาติดตั้งเนี่ยใช้ part จากกันดั้มตัวไหนบ้างนั่นเองครับส่วนคนที่อยากเล่นกับเพื่อนก็มาที่น้องหมีเหลืองได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาเพื่อนเอาดาบหน้าเพื่อนที่ add กันแล้ว หรือว่าคนที่อยู่ใน clan เดียวกันอะไรเงี้ยก็จะสามารถชวนกันมาได้ง่ายขึ้น งั้นเดี๋ยวผมเอาภารกิจของจริงให้ดูเลยกันละกันครับว่าอารมณ์จะประมาณไหนครับ และนี่คือหุ่นล่าสุดของผมที่แต่งมาครับ ก็เรียกได้ว่าเอาชิ้นส่วนของกันดั้มหลายเครื่องเลยครับมาใส่ให้กับตัวนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาของจริงให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับผมการเล่นเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 รอบด้วยกันครับแต่ละรอบเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายอยู่ให้เราจัดการนะครับเราอาจจะไปจัดการตัวอื่นก็ได้เผื่อเราแบบอยากจะได้ชิ้นส่วนของตัวเนี้ยเราอาจจะแวะจัดการมันหน่อยก็ได้ครับยังไม่ต้องจัดการตามที่เขาบอกก็ได้ ส่วนอาวุธนี่ก็คืออยู่ที่ท่านผู้ชมเลยท่านผู้ชมติดตั้งอะไรมาผมก็มี beam ด้วยมี Gatling gun ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัวเคียวของแซนร็อกแล้วก็มี beam saber ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่เราเลยติดตั้งอะไรมานะครับผมมันติดตั้งได้หลากหลายเหมือนกันเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันละกันเรื่องติดตั้งของครับมันติดตั้งได้เยอะมากจริงสำหรับเกมนี้ครับ เป็นไงโอ้โหยิงกันเพลินๆครับผมส่วนตัวผมชอบสู้ระยะประชิดนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่ามันฟันสะใจดีอะ แล้วผมมี combo ด้วยถ้าเกิดใช้จอยเครื่องเพลย์คือกดสี่เหลี่ยมครั้งหนึ่งแล้วก็สามเหลี่ยมรัวๆเลยมันจะ air combo ศัตรูจนศัตรูแตกเลยอะ <laughs> แต่ว่าต้องใช้ beam saber ที่มือขวานะครับมือซ้ายจะใช้อะไรก็ได้โอ้ Master Gundam มา ไม่เป็นไรผมลอยขึ้นอากาศแล้วผมก็ฟันรัวๆเป็นไง <laughs> นี่แน่เนี่ยอย่างที่ผมบอกสี่เหลี่ยมทีนึงแล้วสามเหลี่ยมรัวๆๆๆเล่นอย่างง่ายเลยครับผมโอเคไม่เป็นไรเราเปลี่ยนรูปแบบการเล่นบ้างครับยิง beam ใส่บ้างเป็นไง โอเคทีนี้เรียก Zero System หน่อย ด้านซ้ายล่างครับจะเห็นว่าผมติด Zero System มาด้วยครับแล้วก็ heal ได้ด้วยนะ คือทุกคนจะ heal ได้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดเล่นใช้จอยเครื่องเพลย์คือกด L1 แล้วกดสามเหลี่ยมอ่ะมันจะ heal ได้อยู่แล้วครับผมอ้าวใครมาอีกเนี่ยอ๋อ Victory Gundam โอเค ส่วนพวก skill ต่างๆที่ผมติดตั้งมาเพิ่มเนี่ยดูด้านขวาล่างได้กด R1 ค้างไว้แล้วก็กดได้เลยสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าติดท่าอะไรมาบ้างนั่นเองครับผมก็ทำให้กันดั้มของเราเนี่ยอาจจะมีท่าแปลกๆครับอาจจะไม่เหมือนกับผู้เล่นอื่นซะทีเดียวเนาะอยู่ที่การตั้งค่าจริงๆครับผม แล้วก็เข้าสู่เดิมครับสี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมรัวๆๆๆโคตรสบายแต่หลังๆอาจจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้เกจพลังงานผมเต็มแล้วด้านล่างเห็นไหมครับเขาบอกว่าให้กด L3 กับ R3 พร้อมกันเดี๋ยวผมค่อยไปกดตอนเจอเป้าหมายต่อไปกันละกันโอ้จบด่านพอดีครับเดี๋ยวรอเปลี่ยน map แป๊บหนึ่งในด่านหนึ่งจะมีทั้งหมด3 map นะหมายต่อไปครับกันดั้มวิงครับผมงั้นเดี๋ยวผมกดเลยละกัน L3 กับ R3 พร้อมกันครับตัวแดงเลยอย่างกับ Trans Am นะครับผมก็ทำให้เราเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะครับแล้วเราก็กดได้อีกรอบนึงด้วยนะจะเป็นการใช้ดาบนะครับเนี่ยดูเห็นไหมเนี่ย <laughs> โคตรโหดอ่ะเขาบอก แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบกดจนเกินไปอะครับตัวแดงเราจะหายไปเลยทันทีครับแนะนำว่าให้เกจมันใกล้หมดก่อนก็ได้แล้วค่อยกดทีเดียวครับจะได้ไม่เปลืองครับผมหูด่านนี้กันดั้มวิงอย่างเยอะเลยเนี่ยเหมาะกับการฟาร์มของจากกันดั้มวิงจริงๆครับ อาจจะไม่เล็งเป้าหมายหลักก็ได้ครับเล็งไอ้พวกนี้แหละพวกกีกีเอาชิ้นส่วนก่อน <laughs> นี่นะยิง beam ใส่แตกไปครับผมโอ้กันดั้มวิงเอเลสบอมาสิ อยากได้ Twin Buster Rifle จังเลยอ่ะขอหน่อยได้ไหมผมยังไม่ได้เลยอยากได้มาก เจอ air combo ไปชุดเดียวแทบแตกเป็นไงล่ะ โอ้โหผมบอกแล้วครับสี่เหลี่ยมทีเดียวสามเหลี่ยมรัวๆนี่คือหลักสูตร basic ครับผมเล่นอย่างง่ายใครมาอีกวะเนี่ย มาเป็นกล่องเลยจ้าอันนี้ Wing Gundam Zero กับกันดั้มเอเปียนนะครับโอเคจัดไป
どんな敵だって私は負けない。
ยิง beam ใส่ก่อนเดี๋ยวได้เล่นกีกี้ก่อนเอาชิ้นส่วน <laughs> skill บ้างนี้ไม่ได้ skill เลย นี่แน่ เฮ้ยอย่าเพิ่งเพเยอหน้ามาไม่เอาเปลี่ยนตัวก่อนได้ไหมนี่ก่อนแล้วกันไป นี่แน่นี่แน่ โอเคเมื่อกี้ได้ชิ้นส่วนอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่สนแล้วเข้ามานัววงในก็ขอหน่อยละกันไม่สนแล้ว โหตัวขาดไปเลยเป็นไงชิ้นส่วนแตกไปเลยครับผม เห็นเพื่อนโดนก็เอาด้วยเลยปะล่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแดชหนีบ้างครับมองไม่เห็นใครเป็นใครอ้าวชนะเรียบร้อยแล้วคือถ้าเกิดเราชนะเป้าหมายได้พวกกีกี้จะหายไปเลยนะ คราวนี้ warp มา map ที่3ครับเจอบอสก็แล้วแต่ด่านเนาะบางทีก็จะเจอกันดั้มตัวยักษ์แต่ว่าด่านนี้เนี่ยเป็นพวกกันดั้ม X เว้ยมา 3 ตัวเลยเอาไงดี
お手柔らかに頼むで。
เอาต้องเอาทีละตัวเนาะด่านนี้ไม่มีกีกีนะครับโอเคเอานี่ก่อนก็ได้กันดั้ม X เฮ้ย Double X นี่หว่าแล้วไงล่ะสี่เหลี่ยมทีเดียวสามเหลี่ยมรัวๆๆๆๆหลักสูตรเดิม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงขอเรียก Zero System ก่อนมา Zero System มาละเราจะได้ตีเร็วขึ้นครับโอ้โหเป็นไง หลักสูตรเดิมพวกเองนี่ไม่เคยเรียนรู้อะไรกันเลยใช่ไหม มา เอาสิเอ้ยแทนแซมเลยแล้วกันทรอนซัมมาครับผม นี่แน่โอ้ยเดี๋ยวมันหลบนี่เนี่ยยิง beam ซ้ำ skill มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด นี่แน่นี่แน่ขึ้นบนอากาศโอ้ยอันนี้มันรู้อันนี้มันรีบลง นี่แน่ขึ้นมาด้วยกันขึ้นมาด้วยกันขึ้นมาด้วยกันยาวๆ <laughs> อย่างชอบเรียบร้อยเกจจะหมดยัง เกจจะหมดผมจะได้ปิดฉากไงเฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว งั้นปิดฉากเลยกันวับเรียบร้อยโคตรแรงเลยครับผม พอจบด่านก็จะมีการประมวลผลต่างๆครับได้คะแนนเท่าไหร่ได้ EXP เท่าไหร่ได้ตังค์และสุดท้ายคือการสรุปว่าเราได้ชิ้นส่วนอะไรมาบ้างนั่นเองครับถ้าเกิดท่านผู้ชมกดเลือกไอเทมมันคือการขายนะเราจะไม่ขายตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับไปที่ล็อบบี้แล้วค่อยไปขายก็ได้ เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาแต่งกันดั้มกันบ้างดีกว่าก็เปิดเมนูขึ้นมาครับแล้วก็ไปที่ห้องแต่งกันพลาครับเมนูแรกเลยคือการประกอบนั่นเองครับเวลาที่ท่านผู้ชมได้กันดั้มตัวใหม่ๆมาเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองใช้คำสั่งจัดเรียงอ่ะ แล้วเราจะเรียงตามอะไรก็แล้วแต่เราเช่นเรียงตามเลเวลความหายากสมรรถนะต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะเรียงตามนี้จริงๆนะโอเคเมื่อผมเลือกได้แล้วว่าผมจะเรียงอย่างนี้เนี่ยผมก็ไปดูเลยว่าแต่ละชิ้นส่วนของผมเนี่ยผมอยากจะติดตั้งอะไรครับถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบสมรรถนะเราก็ต้องดูว่ามันกี่ดาวถ้าดาวยิ่งเยอะมีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่มันจะดีนะครับมีโอกาสที่มันจะดีแต่ก็ไม่เสมอไปเพราะว่ามันมีเลเวลด้วยไงอย่างเช่นตัวนี้เลเวล4ใช่ไหมครับดาวเดียวค่าความทนทานของผมเนี่ยจะเหลือ 26300 ค่าความทนทานคือ HP นั่นแหละแต่ถ้าเกิดผมไปเลือก3ดาวที่มันเป็นเลเวล3ก็จะเห็นว่าความเร็วตอบสนองมันลดลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องของ status ด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยคือท่านผู้ชมต้องมาดูที่สเปคด้วยนะครับว่าชิ้นส่วนที่ท่านผู้ชมติดเนี่ยมันมี skill เสริมหรือเปล่าไอ้ที่ผมใช้ Zero System จำได้ใช่ไหมมันมาจากชิ้นส่วนของ Gundam Wing Zero นั่นเองนะครับผมและพอเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันปรับได้เลยนะแค่เราคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งมันจะมีการปรับเห็นไหมครับปรับก็คือปรับอะตามชื่อเลยเราเปลี่ยนได้เลยแกน x y z เป็นไง <laughs> อันนี้ก็ตลกดีนะจะเอาหัวใหญ่ก็ได้นะเนี่ยเป็นไง มันปรับได้นะครับผม โอเคทีนี้ท่านผู้ชมก็ไปเลือกเลยทุกชิ้นส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวใช่ไหมลำตัวแขนขวาแขนซ้ายขาอันนี้ไม่มีแยกข้างนะขาจะมาทั้งเซตเลยแล้วบางตัวเขาบอกว่ามันจะรวมกันมาเลยทั้งตัวทั้งขาอะไรเงี้ยเป็นต้นส่วน backpack เนี่ยผมก็ติด Gundam Wing Zero Endless Waltz ไว้ครับเพราะว่าชอบปีกนกไงถ้าเกิดใครไม่ชอบปีกนกก็ลองเปลี่ยนเป็นปีกธรรมดาอะไรเงี้ยก็ได้นะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นอาวุธด้านขวานะครับอันนี้เป็นปืนเนาะแล้วก็จะมีอาวุธด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะมีอาวุธระยะประชิดด้านขวาด้านซ้ายก็คือติดได้ละ4อาวุธเลยนะครับทั้งระยะใกล้และระยะไกลนะครับแล้วก็จะมีติดโล่ด้วยท่านผู้ชมน่าจะเห็นผมเอาโล่วิงกันดั้มมาใส่นะครับที่เป็นวิงกันดั้มตัวแรกของ Endless Waltz นะส่วนต่อมาจะเป็น Builder Parts นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นส่วนที่ติดตั้งเสริมเข้าไปนะครับผมก็ติดตั้งกี่อันก็ได้แล้วแต่เลยครับและบางอันเนี่ยมันจะมีความสามารถด้วยเช่น missile ที่ติดที่บริเวณขาของกันดั้มผมอ่ะมันสามารถยิงออกไปใช้งานได้จริงด้วยนะครับแต่ว่าพอเราติดตั้งไอ้พวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องมาเปลี่ยน skill ด้วยก็คือตรงนี้ครับ EX skill จำได้ไหมมันมี EX skill กับ Option skill นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็มาเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะให้ skill ไหนอ่ะมันอยู่ที่ command ไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้ขอพูดถึงการขายชิ้นส่วนกันละกันที่ติดไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือท่านผู้ชมลองเดินหาดูในนี้ก็ได้ครับนี่เจอแล้วเห็นไหมลงมาที่บันไดแล้วก็มาคุยกับคนนี้ได้เลยจะเป็นร้านค้านั่นเองนะครับของที่เรามีและเราต้องการขายคือใช้คำสั่ง sell แล้วมันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมจะขายอะไรก็เอาเลยเต็มที่ครับผมเลือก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 แล้วก็ขายได้เลย ทีนี้เรากลับไปดูที่ห้องแต่งกันพากันนะครับมันยังมีอีกหลายส่วนที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับขอไล่ไปเลยกันละกันนะครับก็คือการลงสีครับการลงสีนี่ก็จะลงทีละจุดเลยก็ได้นะมันจะมีให้เราเลือกเลยเห็นไหมแต่ละจุดจุดจุดจะเปลี่ยนสีอะไรยังไงบ้างหรือเราจะเลือกแบบเป็น preset ก็ได้คือเขาจะมีเหมือนกับสีของแต่ละกันดั้มอยู่แล้วไงเราเลือกได้เลยว่าเอ้ยเราอยากจะได้สีของกันดั้มตัวนี้เราจะได้ไม่ต้องแต่งเยอะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับและมันก็แต่งได้ละเอียดเลยหัวก็แต่งได้ตัวแขนใช่ไหมขา backpack นะครับปืนต่างๆอะไรเงี้ยคือแต่งได้ค่อนข้างเยอะเกมนี้เหมาะกับคนที่ชอบพวกกันพลามากๆครับเผื่อเราจะไปประกอบจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ดูตัวอย่างในเกมไปก่อนคร่าวๆได้ ส่วนต่อมาคือแบบแปลนอันนี้ก็พูดง่ายๆท่านผู้ชมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะ save เก็บไว้อ่ะเผื่อในอนาคตเราอาจจะแบบไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแล้วไม่ชอบอยากจะย้อนกลับมาใช้ตัวเนี้ยก็สามารถมาทำได้ที่นี่เลย ส่วนปรับแต่งท่าทางอันนี้ก็คือท่ายืนในหน้าล็อบบี้แบบนี้นี่เองนะครับผมถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนท่าก็เลือกได้เลยมีเยอะมากครับแล้วบางท่าเนี่ยมันเลือกเฟรมได้ด้วยนะอย่างเช่นท่าบินที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถกดซ้ายกดขวาเพื่อที่จะเลือกเฟรมได้ด้วยเห็นไหมเผื่อแบบที่เขาเลือก default มาไม่ค่อยสวยไงจะหามุมเองอะไรเองอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ลองดูแล้วกันครับ ส่วนต่อมาเป็นโหมดรูปถ่ายก็รูปถ่ายเลยไม่มีอะไรพิสดารครับเผื่อเราอยากจะ save รูปไปให้กับคนอื่นๆดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วในเนี้ยมันก็เปลี่ยนท่าทางได้ด้วยเห็นไหมกดบนหรือล่างก็ได้ครับจะเปลี่ยนท่าทางครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนพื้นหลังก็คือกดซ้ายหรือขวาเท่านั้นเองนะครับและถ้าเกิดอยากจะโชว์อาวุธก็กด LR อะไรเงี้ยได้ครับมันเปลี่ยนได้ไงว่าจะเป็นอาวุธระยะประชิดหรือว่าระยะไกลหรือจะไม่ติดอะไรก็ทำได้ส่วนต่อมาคือโมเดลจำลองโหมดนี้จะมีไว้ให้เราเนี่ยทำการจัดวางองค์ประกอบจำลองสถานการณ์ต่างๆตามที่จินตนาการของเราไปถึงนั่นเองครับอย่างเช่นที่ผมทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีกันดั้มสู้กับซาคุใช่ไหมซึ่งมันสามารถปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับปรับขนาดปรับท่าทางอะไรแบบนี้ทำได้หมดเลยเข้ามาในระบบนี้ครั้งแรกตัวเกมจะสอนแบบโคตรละเอียดเลยอะ ส่วนต่อมาเป็นห้องจัดแสดงนะครับ ก็คือในโมเดลจำลองอ่ะเราดีไซน์เสร็จแล้วเราถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วเราก็เอามาจัดแสดงในนี้นะครับ มันจะเลือกได้หลายภาพเหมือนกันครับ เบื้องต้นก็คือ 8 ภาพนะครับ พอดีไม่ได้ save ไว้ไงเมื่อกี้ที่ดีไซน์ซะนานลืม save เอาละก่อนจากลากันไปครับ เราไปดูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่านะครับผม เอาที่สำคัญสำคัญเลยกันแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของ frame rate เนาะอาจจะสูงสุดแค่ไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของพวกกราฟิกต่างๆ คือเกมนี้มันไม่มี preset ไงท่านผู้ชมต้องมาเลือกเองว่าเราจะปรับกราฟิกส่วนใดให้มันสูงหรือว่ามันต่ำส่วนภาษาถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะครับผมตอนแรกสุดเขาก็มีให้เลือกอยู่แล้วเนาะตั้งแต่โหลดเกมเลยว่าเราจะเล่นภาษาอะไร ส่วนเสียงพากย์มันต้องมาเลือกเองนะครับก็ปัจจุบันมีแค่ 4 เสียงนี้เท่านั้นครับก็ส่วนตัวถนัดญี่ปุ่นก็ฟังเสียงญี่ปุ่นกันแล้วกันเนาะส่วนต่อมาจะเป็น controller กับคีย์บอร์ดนะครับก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจอยเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็น type ให้เราอยู่แล้วว่า A คือต้องกดอะไรบ้าง B กดอะไร C กดอะไร แต่ถ้าเกิดอยากจะปรับแต่งเองก็คือมาที่คำสั่งปรับแต่งได้นะครับส่วนเรื่องของเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยอันนี้มันก็ปรับได้อยู่แล้วง่ายๆเลยแค่คลิกเข้าไปแล้วก็กดได้เลยว่าเราจะเปลี่ยนปุ่มนี้ไปเป็นปุ่มอะไรเท่านั้นเองครับ